สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับอยู่กับผมนะครับ FuryAnderson วันนี้อยู่ในเกม Bakugan Battle Brawlers นะครับ part ที่ 10 แล้วนะครับผมโอ้โหมาไกลครับ เรามาเช็คคู่ต่อสู้ถัดไปหน่อยฮะ ต่อไปนะครับ มาอีกแล้วครับ เจคาริ นะฮะในที่เจนนี่ <laughs> เจนนี่อะไร การ์ตูนชื่อคาริ นะครับ มา พูดพร่ำทำเพลงพูดมากเสียเวลาครับปากเหม็น ชิวๆครับ เดี๋ยวเราจัดไปครับเดี๋ยวแบ่ง part เลยสู้แต่ละตัวละคร มา field open ธาตุลมเหมือนเดิมครับ
Got this.
มาดิคุยกับกล้อง
I accept your challenge.
กางเกงม่วง
Game start.
<laughs> มา เหมือนเดิมครับ เก็บ เราจะเก็บ G นะฮะโอเคลงการ์ดหน่อย ไปเกการ์เซต ลอนไป ไม่ใช่โชว์มายากล โอเคตามแล้วครับ โอเคเดี๋ยวเรามันมีเราเหมือนเดิมนะฮะ ปึ๊บ เอากิฟฟอนฮะเอาไปเก็บจี บาคุกัน ชุด ไม่ได้การ์ดอีกแล้ว ไปเลย โอเคเด้ง เยี่ยมมาก โอเค แล้วจีก็ไม่ได้ โอ้โหไม่ได้อะไรเลย โอเค โอ้ยไม่นะ ไม่ โอ้โห
I'll try harder next.
ยอมไปก่อนครับยอมไปก่อน มา เตะต่างคนปังปลาพลาดปะ ปลาใหญ่เลยนะ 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 ปลาใหญ่เลย ไม่ให้ลง ไม่ให้ลงโว้ย โอ้โหมันเกตการ์ดมันเกตวิ่งเต็มเลยวิ่งใหญ่เลย มันวิ่งใหญ่เลยมันวิ่งใหญ่เลยมันจะเอาครับมันจะเอา ability ฮะ ไม่ลง มามือกูเนี่ย มันไปแล้ว บินไปแล้ว สกัดไว้ มันเอาใหญ่เลยฮะ เรียบร้อย ต่างคนต่างพลาดครับ โอเคเราต้องปาธรรมดาแล้วฮะ ปางั้นแรงไปวะ โอเค ไปคีฟอนลูกพ่ออีกทีนึง พบกัน ชุด ไปสวย ไม่ได้การดอีกแล้ว โอเคไม่เป็นไร ไปสายลม สายลมสายลมพัดผ่าน เก็บมาดีเยี่ยม โอเค เร็วไม่อยากจะได้การ์ดนี้เท่าไหร่ โอเค เด้งไป เด้งไปลูกเด้งไปไปอีกรอบนึง เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว โอเค นั่นแหละ ไหลครับ โอเคการ์ดโอ้ยไม่ได้การ์ดวะ การ์ดไม่ได้แก ไม่เอาก็ได้ ไม่เอาก็ได้ เตะไว้ครับ สกัดไว้ฮะต่างคนต่างพลาดจาแรก ชุด กาบวกว่ะก็มาดิ490จะสู้ปะล่ะมันใช้ ability รัวๆแน่ครับทีนี้ สบายแล้วครับ มาแล้วฮะอควาไนท์ ในการ์ตูนมันเรียกว่าไนท์นะฮะ กิฟฟอน ไปครับ เกตการ์ดโอเพน ไอ้น้องบวก200กว่า บายเดดไดเมนชั่นรอในอยู่ มาโอ้ยมันมีการ์ดเทือน โอ้โหบวก500นี่ฮะมันใช้ ability แล้วมันมีการ์ดต้านพลังอยู่ฮะ เราดูฮะเราดู อ้าวเหลือ power battle ด้วยครับชิล ธาตุไม่มีเสียเปรียบได้เปรียบอะไรครับ ไป เกมทำลายจอย ขอครับขอ ดูปั่นจอยิก ไม่จอยก็เกมพังอะงานนี้ รับไป 1,700 กิฟอนเหมียว ยัน8แถวยัน10แถว
Yes, I won!
เรียบร้อยครับ1 turn สำหรับเรานะฮะ ต่อไปครับ โอเคทำยังไงจะเก็บการ์ดได้มั้งวะ การ์ดมันอยู่ข้างบนนะฮะ โอเคยังไงต้อง ทางนี้ครับ ไปเร็วแล้วลูกพ่อ มากัน ชุด
Bakugan Brawl!
พุ่งไว้ ไม่เป็นไรลูกถอยกลับมา โอเค โอ้โหไม่ได้การ์ดครับ โอ้โหไม่ได้อะไรเลย ทำยังไงจะเก็บการ์ดนี้ได้วะยากเกิน ไปลูก ไม่ได้ก็บิน โอเค โอเค barrier ครับ แต่มันก็ไม่ดีสำหรับเราเท่าไหร่ เอ้ย ยังหมุนไม่หมดเลย
I'll try harder next time.
โอ้โห โกงจริงๆ เกมนี้มันโกงจริงๆ โอ้โห ยังหมุนไม่หมดเลย มึงโกงกูโกงเอามาดิ ไม่ให้ไม่ให้ ไม่ให้ลงกูรู้มึงจะเก็บ กูรู้มึงจะเก็บ กูรู้มึงจะเก็บไม่ให้เก็บเว้ย เอาดิเอาดิมาเอาดิ จะลงการ์ดกูไม่ให้ลง จะลงการ์ดกูก็ไม่ให้ลงโกงกูดีนัก เปรต เปรตโกงยิงยิงโกงโกงโกงอย่างนี้โกงโกงนี่อย่างนี้เขาเรียกโกง เกตกูยังเต็มอยู่เลยแม่งไม่ให้กูหมุนแล้ว จัดไป
Player one's turn.
โอ้เดี๋ยวได้ลูกพ่ออย่าทำเสียหน้าให้ลูก ไป ไม่เอา มาคู่กัน ชุด
Bakugan Brawl!
โอเค ได้การ์ดครับ โอเคหมุนไปหมุนไปพลังยังเหลือ โอเคหมุนหมุนหมุน ไปซ้ายครับ โอเคขึ้น เรียบร้อย โอเคเก็บพลัง โอเคนิดนึงนิดนึง โอ้โหไม่น่าเอามาเลยเอา damage field มาก็ดีอะ โอเค
Bakugan, stand!
ลองผลไว้ครับ โหลูกนี้เอา damage field มาก็ดี มา อีหนู ไม่ดู เด้งไปไอ้น้อง ไม่ลงละสิงงซะสิทำไมปลาไม่ลง จอก จอกจะมาสู้อะไรกับจอยพี่ หมุนเฉยหมุนได้เฉย ยิงเรียบร้อยครับ โอเคเหมือนเดิม ไปปาคอน เบากัน ชุด โอเคสเตลแกกูระเบื่อว่ะ เหมือนเดิม ยิงไปพลังเหลือ โอเคเก็บไปซ้ายครับ ขึ้นขวาโอเค โอ้โหโอเคการ mirror ได้อยู่ โอเค ลองมาเก็บจี โอเค ปอบเอา
Bakugan, stand!
เรียบร้อยครับเราจองตลาดไปหมดแล้ว แผงนี้พี่จองน้อง เอางงงงหน้าเป็นหลังหลังเป็นหน้าซ้ายเป็นขวาขวาเป็นซ้ายเอางง งงก็อยู่เฉยๆน้องงงก็อยู่เฉยๆงงงป่าไม่ถูกงงงง ไม่ให้ลงไม่ให้ลง หยุด นอนไป เรียบร้อยครับ เก็บการเซต โอเคเก็บไว้กัน ไกลๆครับไม่ต้องไกล
Gate card set!
ไปเก็บการเซต ลอนไพ่ไป ตลาดนี้พี่ขอ ลึบ โอเค normal shoot ไปเลยกินว่าลูกพ่อ เหมียวมาแล้วฮะ โอเคทีนี้ เรา2 turn นะฮะ เราอยู่ให้ได้2 turn ครับชนะ โอเคเจ๊มาแล้วครับเจ๊ปาแล้วเจ๊ปามาแล้ว น่าจะจ่อครับน่าจะกระจอกครับ โอเคเราน่าจะกินหมูแล้ว ยิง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 สกัดไว้ เรียบร้อยครับ
No, no, no!
ทีนี้ครับ เราให้การ์ดเราหมอบรอเลย โอเคเหลือแล้วรอไว้ การ์ดอื่นบวกไม่เป็นไรครับ มาแล้วฮะ
Bakugan Brawl!
โอเค
Bakugan stand!
มาฮะ ถ้าเราชนะตานี้นะครับตาต่อไปเราก็ชนะโอ้ ลุงนี้อุตส่าห์บวกการ์ดมาหน่อยก็ดี มาแล้วครับ
Gate card open.
การ์ดมันแต่เราเปิด โอ้โหบวก120ว่ะ โอเคมาดูครับมันยังเหลือ ability นะฮะ นี่ครับ ไม่ใช้ด้วย ไม่ใช้ก็มาดีครับ เป็น timing battle นะฮะ โอเคมา พร้อม ตัวเว้ย
Battle!
มีคู่แดนมีคู่แดนมีคู่แดน โบนัสครับ ลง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  x x x ไม่ใช่หนังโป๊พร้อมพร้อม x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  เรียบ x x x กระจอกกว่าน้อง รัวๆครับโบนัส ไป ลงดัดไดเมนชั่นไป ยัน5แถว ขนล่วงเลยมึง
Yes, I won!
แล้วตาต่อไปครับ ก็เป็น ความชนะของเรานะครับเพราะเราหมอบการ์ดไว้แล้ว ชิวๆครับ มาแล้วครับตาเรา เรียบร้อยครับ ชนะครับ3ตา เรียบร้อยครับ
That's my skills talking.
อ่อนดอยมากครับ เอาจีมาโอ้โห 47,000แล้วฮะ ต้องหาเวลาไปอัพแล้ว โอเคเราต่ออีกสักทัวร์นาเมนต์ไหมฮะ ขอดูกันใคร โอ้โห เจจางลี่แล้วครับ มา อีกสักทัวร์นาเมนต์ครับทัวร์นาเมนต์เร็วเลย โอเคมาเจจางลี่ครับ โอเครถนัดฟิล open สู้กับเจมันสุดละ
We got this.
คุยกับกล้องอีกแล้วบ้า <laughs> เสพหลอนเสพจนหลอนวายา กลัวไหมจ๊ะ ไปครับโอ้โหบวกแล้วบวกธาตุไฟให้ด้วย นะฮะ โอเคการนั้นเราจะไม่ใช้ ไปเกตการ์ดเซตลอนไพ่ โอเคตามเราครับ เก็บจีครับแล้วก็ลงด่านโอ้โหเริ่มมีพายุแล้วไป อีฟันลูกพ่อ เอาชัยชนะมา หมุนหมุนหมุน โอ้โห mirror โอเคเจ๋งแจ๋วอยู่ โอเคเก็บจีมา ไปขวา แล้วก็ไปซ้าย โอเคขึ้น เรียบร้อยครับ เก็บคาจีมาครับไม่ใช่เก็บจีเก็บ เอ้ยชุบ โอเค เฮ้ย กลับมาก่อน
Bakugan, stand!
โอเค ลงการ์ดมันไม่เป็นไรครับ ทีบวก500ฮะ ดูเจ๊แกครับเจ้าไง โดด mirror ไปมึนเลยดิ โอ้โหยังจะลงการ์ดเพิ่มอีกครับ ก็มาดิ กูอาชูล่าด้วยครับ สกัดไว้เลย สกัดไว้เลย สกัดไว้เลยอาชูล่าด้วยครับพลัง ส้นตีนแน่ สกัดไว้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  สกัดไว้สกัดไว้ครับสกัดไว้ โหลงแล้ว400กว่าครับ ดูพลังมันสิ โอเคเรามีพลัง400กว่าครับ มันอยู่ขอบการ์ดด้วยเรากระแทกมันตกได้ไหม440ครับมีโอกาสวะ โอเค บาคุกัน ชุด
Bakugan, Brawl! Bakugan, stand!
เปียแท็กครับ โหเราไม่เยอะว่ะ เก็บก่อนเลยฮะ มาแล้วเรือนัด ครับอชูล่า เก็บได้เก็บก่อนเลยฮะ ระดับพลังน่ากลัว
Gate card open!
มาเปิดมาเจ๊ บวก140โอ้โหไปบวกไปแล้วครับ กลัวปะล่ะ
Ability card activate!
บอกเลยครับเอาก่อนเลย ดูอีกฮะ โอเคมาบวกกันแค่นี้ครับ โอ้โห timing battle ด้วย หาย หักคอรอเลย มาพร้อม ธาตุลมมันได้ธาตุไฟบ่ไม่ได้นี่หว่าธาตุไฟมันต้องเป็นธาตุมืด โอเคมา สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมอย่าพลาดนะครับ อย่าพลาดครับ อย่าพลาดครับ โบนัสโบนัสโบนัส เรียบร้อยครับ ไปเลยเดี๋ยวไดเมนชั่นไป ลาก่อนอาหมวยปืนใหญ่นิวคอนงใจโคนเจ็ดอัมตอง แตก
Yes, I won!
เรียบร้อยครับเรามีการ์ดอีกอันหนึ่งครับ โอเคเอา ปักหลักกิฟฟอนไว้ให้ได้ครับ เราชนะอีกคืนแล้วก็ สบายครับ
CPU 2's turn.
โอเค รอดูเจ๊แกครับ
Bakugan
ชูดไปแล้วครับ
Brawl!
โอเคยิงไว้เลย ยิงไว้ยิงไว้ยิงไว้ อย่าให้ลง ไปแล้วครับ ไปแล้ว สกัดไว้ครับสกัดไว้ ลงไปเลยนั่นแหละ สุดยอดว่ะโอ้โหเจ๋งแจ๋ว
I don't believe it!
ไม่เชื่อไม่ต้องเชื่อ
One's turn.
โอเค เรามีการ์ดหนึ่งและนู่นการ์ดเรา500ครับ โอเคเอาฟอลคอนไปเก็บก่อนฮะ เดี๋ยวล็อกไว้ ไปลูกฟอลคอน บาคุกันเดี๋ยวรอลมไปก่อน คุกันชุด สโล โอเคเก็บการ์ดมา เอ้ยโถ่หน่อยเดียว ไม่เป็นไรลูก ไปเอาจีมา ไหลไป ไปขวา ไปซ้าย ขึ้นไป โอเคการล่างไม่ได้เอาการบน โอเค barrier ครับ โอเค เก็บจีมา เรียบร้อย เอ้ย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  ชิบหายแล้ว โอ้โหมองไม่เห็นด้วย ฮึบ กลับมาก่อนลูก กลับมาก่อน โอเคเบาๆ เรียบร้อยครับ พลังได้อยู่ ปลามามันก็กระเด้งอ่ะเอามา มันปลามาใส่เราแล้วนี่ไงมันปลามาแล้วครับ
Bakugan stand!
ฮ่าวกินหมูครับ ฟอลคอนเจอฟอลคอนครับ การเราด้วย ไม่ได้โบกไฟนะจ๊ะอย่าร้อง เพิ่มครับ600ตามไม่ทันเลยน้อง โอ้โหไม่โบก150ไม่น่าไปท้ามันเลย มาแล้วครับ กระพือปีก อีแรง กระจอก กระจอกสุดๆ เก็บไปก่อน เก็บไปก่อนเดี๋ยวตาท้ายเพื่อมันงัดอะไรออกมา โอเค timing battle เหมือนเดิมครับไม่ยาก ไปพร้อม25 วินานยังวะ โอเค เหมือนเดิมครับสมาธิสมาธิสมาธิ ผมขอดูหน่อยนะครับ โอเคไม่พลาด โอเค กด โอเคโอ้ยมันเกือบตามมาทันครับ ไป กรงเล็บนกออก ขนลวง ไก่ปิ้งเลยมึง
Yes, I won!
โอเคเราเหลือการ์ดหนึ่งครับ ไม่ได้มีการ์ด stealth ด้วย ใช่ไหม
Player one's turn.
โอเคมี barrier มีอะไรปะวะ โอเคกิฟฟอน การ์ดไม่มีอะไรนะฮะ โอเค double stand ไปครับ เราเก็บเลย มาคู่กัน ชุด
Bakugan Brawl!
โอเค
Bakugan, stand!
ป๊อปเอา แล้วก็เป็นเราครับที่ชนะ
You won't beat me!
เก็บไปครับ
That's my skills talk!
เรียบร้อยไถตังอหมวย50,000แล้วเรียบร้อยครับ โอ้สำหรับคันนี้ กินนิ่มเลยฮะ โอเค ของทัวร์นาเมนต์นะครับ ชิวๆ
It's almost time for the next.
ดู คู่ต่อสู้ถัดไปครับน่าจะเป็นน่าไงวาลาเจลิสโอเค ไม่ยากครับตาสุดท้ายน่าจะเป็นจุนครับน่าจะชื่อชุนนะฮะชุนเรียกเป็นจุนไง พี่ชุนเราครับโอเค
I should save my progress.
part นี้ ถึงเวลาครับถึงเวลา save ไว้เจอใหม่ part หน้าครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ save โชว์ด้วย อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ สวัสดีครับผม